แต่ก่อนนี้ขาแม่บวม ฝ่าเท้าบวม ตามข้อบวม ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง พอดีพี่สาวไปซื้อ UMI มาให้ทาน พอทานไปสักพักหนึ่งอาการบวมค่อยลดลงลดลง ตอนนี้ก็หายเป็นปกติแล้ว ยกขาได้ ทานข้าวได้ อาการโดยทั่วไปดีขึ้นมากๆเลย แข็งแรง UMI มีประโยชน์มากจริงๆเลย คุณแม่ถือซองอะไรอยู่
UMI
UMI โอ้ยังจำได้ กินแล้วเป็นยังไง
ร่างกายแข็งแรงดี
อร่อยไหม
อร่อย
คุณแม่ชื่ออะไร
ชื่อสกิม
อายุเท่าไหร่คะ
96
อายุ 96 แล้ว แข็งแรง
แข็งแรง
กินมานานหรือยังคะ
นานแล้ว
ตอนนี้พี่สาวก็เลยต้องสั่ง UMI เป็นประจำ สั่งตักจากตัวแทนจำหน่าย แล้วที่บ้านก็ทานกันหลายคน พี่ชายก็เป็นเบาหวาน บางครั้งเท้าบวม แต่ตอนนี้ก็ไม่บวมแล้ว ทานยาเบาหวานด้วยแล้วก็ทาน UMI ด้วย เพื่อรักษาไต ตอนนี้อาการก็ดีขึ้น เท้าไม่บวม
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.